สงสัยไหมคะว่าซึมเศร้ากับเบิร์นเอาท์เนี่ยมันต่างกันยังไง เราเข้ามาฟังนะคะนะ คือจริงๆแล้วอะซึมเศร้ากับเบิร์นเอาท์มันแยกกันได้ยากเหมือนกันเนาะ เวลาที่เรามีภาวะเบิร์นเอาท์ส่วนใหญ่ มันก็จะเกี่ยวกับงานใช่ไหมคะ ลองสังเกตดูนะ มันจะเกี่ยวกับงาน มันจะเหนื่อยจากการทำงานเนาะ เรารู้สึกว่างานมันเยอะ มันเคลียร์ไม่ทัน หรืออะไรก็ตามที่งานเก่ายังค้างคายังไม่เสร็จงานใหม่ก็เข้ามาอีก รู้สึกมันทำไม่ทัน รู้สึกมันอ่อนล้า การที่เราจะตื่นแบบจากวันอาทิตย์ไปวันจันทร์เนี่ยมันยากมากเลย รู้สึกไม่อยากไปไม่อยากทำรู้สึกอ่อนล้าเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นภาวะเบิร์นเอาท์เบิร์นเอาท์ส่วนใหญ่จะเกี่ยวเนื่องจากการทำงาน ซึ่งแตกต่างจากการซึมเศร้าอยู่แล้ว จริงๆแล้วเบิร์นเอาท์พักก็จะหาย แล้วมันก็จะได้ดีแบบดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราได้พักนะคะ ส่วนซึมเศร้าเนี่ยมันก็เป็นภาวะที่กระทบกับจิตใจเนาะ ไม่ว่าการงานความเครียดที่มากระทบกับจิตใจอ่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมีภาวะที่ซึมเศร้า หม่นหมอง ท้อแท้ รู้สึกไม่อยากไปเหมือนกันที่ทำงานอะนะอาจจะร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างคลิปก่อนๆที่พี่เคยพูดเอาไว้ แต่มันต่างกันนะ ซึมเศร้าพักแล้วไม่หายค่ะ หรือต่อให้หลีกหนี ใช้วันลาวันพัก วันลากิจลาป่วยลา ทุกอย่างพักผ่อนเนาะก็จะไม่หายค่ะ ซึมเศร้ามันจะค่อยๆแบบอ่อนล้าหม่นหมองท้อแท้ลงว่างั้นน่ะนะพักแล้วก็ยังซึมเศร้าก็ยังหม่นหมองเหมือนเดิมนะอันนี้เราแยกกันได้ง่ายเลยนะ แสดงว่ายังไงนะ ซึมเศร้าพักมักไม่ค่อยหาย แต่ถ้าเป็นเบิร์นเอาท์อะค่ะสบายมากเลย อย่างเช่นแบบเหนื่อยเครียดกับการทำงาน เราก็เอ๊ไปกับเพื่อนนะอันนี้กลับมาปุ๊บเนี่ยไฟในการทำงานก็จะกลับมาเต็มที่เลยสู้ลุยเต็มที่ค่ะ อย่างเงี้ยมันก็คือเป็นภาวะเบิร์นเอาท์ธรรมดายังไม่ถึงภาวะซึมเศร้าโอเคไหมคะนะอันนี้เราก็แยกกันได้ง่าย ๆ ดังนั้นเนี่ยเข้าใจง่าย ๆ เลยเบิร์นเอาท์พักแล้วจะดีขึ้น ซึมเศร้าพักแล้วก็จะไม่ดีขึ้นค่ะนะคะ ถ้าใครชอบนะสำหรับช่องพี่แล้วก็กำลังใจจากที่นี่ ก็กดติดตามกดไลค์ได้นะคะ กดแชร์ได้นะคะเผื่อเพื่อนๆเรานะแล้วก็คนรอบตัวที่เรารักและเขาก็รักเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า